จังหวะนี้ครับขวางขวางแล้วเสียบครับเสียบเอ้าลงเลยครับ โอ้สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่นารายณ์เทปนี้เราจะพาไปชมผลงานของอดีตแชมป์อีซูซุอย่างอรุณเดชเพชรสุภาพันธ์ที่โคจรมาเจอกับเรืองสล็อตจากกัมพูชา ติดตามรับชมกันให้จบนะครับคู่นี้นี่เรียกว่าจบแบบหวานเจี๊ยบเลยทีเดียว และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมปี 2018 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2561 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นคืออรุณเดช M16 หรืออรุณเดชเพชรสุภาพันธ์ครับ ไฟนี้เจอกับทางด้านของเรือนสล็อตนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับ คู่นี้จะชกกันในพิกัด 67 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ อรุณเดชนักชกชาวไทยอยู่น้ำเงินนะครับ 180 เซนติเมตรครับส่วนสูง อายุ 28 ปีครับในขณะที่เรือนสล็อตครับ 175 เซนติเมตรครับอายุ 22 ปีอายุจะน้อยกว่าหรืออ่อนกว่าทางด้านนักชกไทยราวๆ 6 ปีเลยทีเดียว อรุณเดช M16 ครับหรืออรุณเดชเพชรสุภาพันธ์แหมหลายคนอาจจะสงสัยครับว่าทำไมอรุณเดชนี่ใช้สีเสื้อใช้ชื่อค่ายเหมือนกับสมเดช M16 จริงๆคำว่า M16 ครับเป็นยี่ห้อนะครับเป็นยี่ห้อเมล็ดแตงโมครับเมล็ดแตงโม M16 ครับ ก็เข้ามาให้การสนับสนุนอรุณเดชครับ โอ้ หวานเจี๊ยบครับ ลาวเกอร์ลิงเกอร์รายนี้ยิ้มหวานเจี๊ยบจริงๆยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ อรุณเดชน้ำเงินนักชกไทยนะครับในขณะที่เรืองสล็อตกัมพูชาครับสาดซ้ายไปหนึ่งทีครับ เดินเข้าหาเลยครับอรุณเดชนี่ก่อนหน้าจะมาชกรายการนี้ครับเจ้าตัวมีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์มวยรอบอีซูซุครั้งที่ 27 ครับ ขยับเดินเข้าหาครับอีซูซุในยุคนั้นสมัยนั้นถือเป็นมวยรอบอีกรายการหนึ่งครับอีกศึกหนึ่งครับที่ จ่ายเงินรางวัลค่าตัวได้สูงที่สุดในประเทศนะครับ ไฟนี้นี่มาชกโชว์ให้แฟนๆคแม เห็นกันทั้งประเทศเลยนะครับ จังหวะนะครับยิงหมัดซ้ายไปครับเรืองสล็อต เน้นจังหวะรอโต้รอสวนครับ ขยับเดินเข้าหาครับอรุณเดช อาศัยช่วงชกอาศัยความได้เปรียบทางรูปร่างเป็นฝ่ายเดินกดดันทางด้านของนักชกกัมพูชาก่อนครับ ขยับจะออกแม่ยังไม่ออกครับ มวยกัมพูชานี่ แฟนๆมวยเขาบอกว่าเป็น สายบู๊ครับ มวยไทยนี่พวกมวยลัน มวยหนีแต่วันนี้มวยกัมพูชานี่หันมาลันแทนแล้วครับหันมาถอยแทนแล้วครับตอนนี้เพราะอรุณเดชนี่ เหมือนจะกดดันอย่างต่อเนื่องครับอูจังหวะนะครับสาดขวายาวๆยังโดนไม่เต็ม พยายามจะคืนด้วยนี่ครับยิง 1-2 เตะเจาะยาง อรุณเดชยังเดินครับ โยกเข้าหา เก่งแน่นเลยครับกะสาดเน้นๆเนื้อครับสาดอีกทีครับ สาดเรียกว่า กดดันไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ครับอาจจะไปโดนบริเวณกระจับครับกรรมการก็ ตรวจสอบกระจับแล้วก็ให้ลุยกันต่อครับ ท้ายเกมแล้วครับอรุณเดชยังเดินครับ พยายามจะสกัดด้วย 1-2 อรุณเดชขยับเข้าหา ขวางขวางขวางแล้วเสียบครับ ขวางแล้วขวางแล้วยังไม่มีจังหวะเสียบครับ เมื่อสักครู่เสียบซ้ายมาหนึ่งทีเดินครับอรุณเดช ยังเดินอย่างต่อเนื่องครับเหมือนกับมั่นใจนะครับว่าชั้นมวยกระดูกมวยนี่อรุณเดชน่าจะมั่นใจตัวเองครับว่าน่าจะเหนือกว่า ตัดลำตัวไปหนึ่งทีครับจิ้มไป พยายามจะเน้นด้วยหมัดนะครับทางด้านของเรืองสล็อตอรุณเดชไม่นี่ครับ ชนแทงจังหวะนี้ครับเกี่ยวคล้องแม่คล้องได้เปรียบด้วยนะครับ เรืองสล็อตนี่คล้องได้เปรียบนะครับแต่ไม่ยอมตีครับแม่คล้องแต่ไม่ตีแม่ไม่รู้เป็นไร อย่างเดินครับอรุณเดช ขยับเข้าหา ตั้งแต่ดูมายาวเรายังไม่เห็นเลยครับว่านักชกกัมพูชาเดินตอนไหนจังหวะไหนขวางขวางนะครับขวางขวางโอ้ยขวางคอแทบหักขวางโอ้ยไม่มีจังหวะตีครับ ขวางทีนี่เขมรนี่คอแทบเบี้ยวครับ อย่างเดินครับอรุณเดชเหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีครับ สกัดด้วย 1-2 ยังถอยอยู่ครับยังถอยอรุณเดชเดินเดินถีบติดเชือก จะหมดยกแล้วครับเหลือไม่กี่วิครับจังหวะนี้ครับขวางขวางแล้วเสียบครับเสียบเอ้าลงเลยครับ โอ้นอนอ้าซ่าดื้อดื้อเอาม้วนม้วนเอาว่าไงว่าไง กรรมการค่อยนับครับสโลนับไปอันนี้มันหมดยกแล้วเนี่ย หมดยกแล้วนะนับไปครับระฆังไม่ช่วยครับเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าเจ็บปวดรวดร้าวไม่น่าจะลุกขึ้นมาสู้เลยครับโอ้ยพอเขาจับแพ้จะลุกเอาเวรกรรมโอ้ยเอาเชือกจ๋าเชือกจ๋าขอโหนหน่อยเชือกจ๋าโอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้โหมวยเขมร แม่ ถอยตลอดเกมการชกดูทรงก็เหมือนว่าสู้ครึ่งตัวแล้วครับ ทั้งที่จะหมดยกอยู่แล้วครับเจ้าตัวคงจะตัดสินใจไม่ไหวครับนอนโอ้ยังเจ็บอยู่ครับยังเจ็บอยู่ยังปวดร้าวอยู่ครับ โอ้ยดูมันเจ็บเหลือเกินครับ โอ้เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าอีกทีครับว่าโอ้โหมันหนักแรงขนาดไหนครับแม่เข่าของอรุณเดชนี่มันติดนิวเคลียร์เอาจะลุกไหวไหมนี่ไหวไหมเอาภาพช้าครับภาพช้ามาไวๆ ขวาง ก็คอได้ผักครับเสียบไปหนึ่งทีครับอุดจึกหนึ่งครับ โอ้โหทนไม่ไหวเลยครับโดนซ้ายดอกเดียวนี่โอ้นี่แกกุมสะดือนอนร้องโอดโอยครับ โอ้บองเรืองสล็อตโอ้โห ฟันศอกก่อนด้วยครับ ฟันไม่โดนนะครับโดนขวางดอกนี้ครับขวางแล้วเสียบจึกเข้าให้โอ้สะดุ้งหนึ่งทีม้วนตัวทิ้งตัวลงไปเลยครับนอนอ้าซ่าเลยครับโอ้โหนอนงอตัวก่อนครับนี่ครับ งอตัวสักครู่ก็ม้วนครับนี่ครับ โอ้โห มันจบอะไรง่ายดายขนาดนี้ครับ ก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันครับ จิ้มจึกเข้าไปนี่แกโอ้โห ทิ้งตัวเลยครับ ผมน่าจะมั่นใจครับว่าสู้ต่อนี่เดี๋ยวก็เจ็บต่อ เพราะดูเหมือนสู้ครึ่งตัวนะ ตลอด3นาทีที่เราเห็นนี่นักชกกัมพูชาครับเรืองสล็อตเหมือนจะสู้ครึ่งตัวจริงๆนะครับและสุดท้ายครับนี่ครับนักชกไทยของเราครับอรุณเดช M16 ครับหรืออรุณเดชเพชรสุภาพันธ์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเรืองสล็อตไปในยกที่1ครับก็ต้องนับว่าเป็นยกที่1ครับเพราะระฆังในยกที่2ยังไม่ได้ดังครับเรียกว่าจบแบบง่ายดายเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับ รับชมจบเรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ